แม่ ลูกสาวแมวใช้ได้ มาที่นี่นี่ออกลูกได้สามมือแม่มันตายนี่แหละตัวนี้แหละที่มาของเงินว่าแมวใช้เลี้ยงเด็กน้อย นอบักใหญ่พอดีกันซ้ำกันนะกับหำพ่อใหญ่ แมวใช้เนาะ สวัสดีตอนเช้าๆเพื่อนๆสุภูสุคนเนาะมื้อนี้มาพออีกแล้วกับแมวใช้ไทยพุทธเนาะมื้อนี้พ่อบุญยันสิพามาเลาะหลังโรงงานหลังจากที่วันหนึ่งหันแมวใช้นั่นเปิดเคียงเรียบร้อยแล้ว
พ่อบักเหงียน
ก็สิมาเบิ่ง หลังโรงงานมาเบิ่งเด็กน้อยเขาก้นหน่อไม้เนาะ มื้อนี้ดี มีออเดอร์หน่อไม้เข้ามาก็เลยสิได้ก้นหน่อไม้กันมื้อนี้สิพามาเบิ่งอัน หน่อไม้เขา หน่อไม้ที่พ่อใหญ่เฒ่าแก่แล้วปลูกไว้ หน่อไม้มื้อนี้นั่น เป็นนั่นพันธุ์มาจากไต้หวันนะพันธุ์มาจากไต้หวันแต่ว่าหน่อไม้มันบ่ มันบ่ขมนะมันเป็นหน่อไม้หวานนะแล้ว ใช่ละเนาะ
Măng rồi đưa đâu vô con cu vậy?
อืม
Bậy bụn. Đó, chạy cho mình. Ôi.
นอบักใหญ่พอดีกันซ้ำกันนะกับหำพ่อใหญ่ แมวใช้เนาะ <laughs> Cái này lấy được hả?
Cái nó to à? Chà bá lửa rồi đó.
ป๊อดหน่อไม้ยังไงมาซ้ำหำพ่อใหญ่แมวใช้เลยวะ เฮ้ยหำพ่อใหญ่แมวใช้ไงก็หนีไปได้อะ <laughs> Cái này wow, một cây được kỹ. Nó vào lấy hay là đi dâu cho nó?
Nó là nó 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 lấy lấy.
โอ้ยพี่น้องเบิ่งกันน้อยนี่ เพื่อนเพื่อน โอ้ยน้อยนี่ส่งสิไงโอ้หมักยาวเลยวะ Chưa hả? Cái này nó nó lên cao hả? Cao á. Ờ, từng này nó ở dưới. น้อยนี่ขึ้นจะว่ายาวแล้วแต่มันหันบ่ใหญ่เนาะ น้อยก็หาแมวใช้ น้อยก็เอา น้อยก็เอา สิบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะ อันน้อไม้ไต้หวันมื้อนี้มันเลยมันสิเป็นบาเป็นบอคือแมวใช้กับบ่จัก มันสิขึ้นอยู่ซุยาม หน้าหน้าฝนก็ขึ้นหน้าแล้งก็ขึ้น เมื่อวานหน้าใดมันก็ขึ้นเบิดเออคันปลูกหน่อไม้มื้อนี้มันแนวกินมันมันสิมีหมดเนาะ มันสิมีหมดซุยาม หน้านี้นั่น กิโลละร้อยยี่สิบบาท ซุมไต้หวันเขากินกัน แต่ว่าขนาดแรงนั่นกิโลละร้อยห้าสิบ ก็ไหนแล้วเดี๋ยวก็แล้วปั๊บ นอบักใหญ่ปกติแล้วนอใหญ่กว่านี้ก็มีหมู่นี้มันสิบ่ใหญ่ปานใด Chưa được hả cô? นี่แหละทุกคนนั่นภัยของโควิดมันได้เฮ็ดให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดปกติแล้วเด็กน้อยซุมนี้มันก็เป็นสร้างคือกันเด้มันก็เป็นสร้างอยู่ในโรงงานน่ะไปซ่อมเครื่องซ่อมหยังซอยแมวใช้แต่ว่านั่นโควิดติงานสร้างบ่หลายเนาะงานสร้างบ่หลายมันบ่ได้ออกไปข้างนอกดุก็เลยให้เด็กน้อยซุมนี้มาก้นมาเฮ็ดหน่อไม้ยามใดมีงานสร้างทางไหนจังค่อยเอิ้นมันเข้าไปแต่ว่าก็ได้ขุดซุมื้อนั่นล่ะมันก็มีออเดอร์มาซุมื้อเขาก็สั่งซุมื้อเนาะซุมไต้หวันเขาก็สั่งกันซุมื้ออยู่บ่รู้จักว่าเขาอั่นติดใจในรสชาติอิหยังมันแต่แมวไทยก็ได้กินดูอยู่ดอกก็บ่ก็บ่แซ่บคืออย่างของบ้านเฮาเด้อพ่อใหญ่รุ่นเลาฮอดบ่กินมันเป็นหยังวะติมันบ่ขม <laughs> พ่อใหญ่รุ่นเลามักขมๆแหน่จักหน่อยได้ยองยานางใส่จักหน่อยแหน่มันค่อยสิแซ่บอันนี้นี่ก็คืออยู่หลังหม้องห้องพักแมวชัยเนาะห้องพักแมวชัยที่อยู่ทางนั้นอยู่กับเฒ่าแก่อยู่กับลูกเฒ่าแก่เนาะมันสิมีอีกหม้องหนึ่งอยู่หม้องใหญ่ๆอยู่ทางหลังอยู่ทางหลังโรงงานไปอีกแล้วก็หม้องหนึ่งอยู่ทางหลังพู้นไปอีกมื้อนี้สิเอาอยู่นี่ซะก่อนมื้ออื่นเขาสิไปก้นอยู่หั่นมื้อฮื้อเขาสิไปก้นอยู่หั่นมื้อต่อมาก็สิมาก้นอยู่นี่อีก Coi nó được mấy ký được cô căng chưa? เลยสภาพแวดล้อมหลังโรงงานเนี่ยเฒ่าแก่แล้วมาปลูกกันนั่นปลูกกันนี่ไปมีใครเด็กน้อยไปเบิ่งกันนี่เนาะนี่พ่นขึ้นมาแล้วมันสิได้การเอานี่ซุปใส่ให้มันเป็นหยังวะติให้มันเป็นนอนางดินเขาเจ้าก็สิเอาดินใส่เอาดินใส่ในนี่แล้วเขาก็เจ้าสิเอามาซุบลงไว้ในนี่แล้วก็ให้มันเป็นนอนางดินอยู่จังซี่ตลอดขึ้นยาวๆมันก็สิเป็นนอนางดินคือเก่าคันเงินเขียวๆแล้วเขาเจ้าสิบ่เอาเขียวๆแล้วมันสิบ่แซ่บพันนะมันสิหยาบมันสิบ่กรอบมันบ้านเขาก็เฮ็ดแบบนี้ก็สิดีคือกันเด้เนาะเฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันโอ้ก็ไฟน้ำม้อยคำบับน้ำน้ำแจฮะโอ้cái đó được á. <laughs> Làm một chỗ, làm một chỗ, vốc một chỗ.
Nó cứng quá.
<laughs> Ờ. Cái kia mày được bao nhiêu? Mấy ký rồi chị? Hả?
Ngọc cái
Có đây ba ba cái thằng này nè. Ba cái nữa này.
Có đi đằng sau nữa không? ถามมันว่านี่ไปทางหลังอีกเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งทางหลังอีกเนาะตอนนี้โดนแล้ว เดี๋ยวดู แมวใช้สี ปิดไปซะก่อนเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งทางหลังกัน ว่ามันจะ ขึ้นเยอะไหม เดี๋ยวตอนนี้ เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาจะเขาต้องน้ำปนเขาไป นี่แหละ ไล่สไตล์ของพ่อใหญ่แมวไซเนาะ ของทุกมือแต่ละมือ เปิดเคียงแล้วแล้วกะ รอไปหันมานี่ ปกติแล้วเปิดเคียงแล้วแล้วแมวใช้ก็สิ ขึ้นไปแต่งตัว ลงมาทำงานต่อแต่มื้อนี้ให้ไล่จักหน่อยนะ ให้ไล่สดจักหน่อยแน่ บ่ได้ เว้าหลายมือเรามันเป็นหุนหวยเป็นขั้นเขียว อันนี้งานพ่อใหญ่แมวใช้กับเบิ่งไปแล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่ ว่าแมวใส่มาทำอะไร ไป ไปต่อเบิ่งข้างหลังกันเฮา อยู่ข้างหลังนี่มีสวนสัตว์พร้อมเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ลูกพี่ เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงห่าน เลี้ยงฮอดหมา เลี้ยงฮอดแมว <laughs> เลี้ยงฮอดแมวตัวบักใหญ่ เพิ่นน่ะไก่เรา พูนไก่เรา ไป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 ลุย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  ซุมอยู่นี่เขาปล่อยไปขึ้นจวายาวหมด บ่ทันได้พอพี่น้อง บ่ทันได้พอก็เลยสิพาหากันใส่เติมอีกอยู่หันมันสิได้ประมาณจักสิบสองกิโล สิบเอ็ด สิบสองกิโลนี่ล่ะเพราะว่ามื้อนี้เขา สิเอาสิบห้ากิโลเนาะ สิบห้ากิโล กิโลละร้อย กิโลละร้อยก็สิเป็นพันห้า ห่วย เฮ็ดงานในมื้อละพันห้ามันก็ดีปานนี้ตัว ว่าได้การอยู่ มื้ออื่นทั้งสิหลายมื้ออื่นวันเสาร์เนาะมื้ออื่นวันเสาร์บัดทีนี้เขาเจ้าคงสิเอาหลาย พวกเขาวันอาทิตย์เขาเจ้าสิมีเวลาเฮ็ดกินนะซุมไต้หวันนะ ซุมไต้หวันเขาสิเฮ็ดกินยามมื้อ มื้ออื่น วันยามวันนั่นเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์เขาก็สิซื้อไปวันอาทิตย์เขาก็สิเฮ็ดกินเขาก็สิเอิ้นผู้แสผู้สาวมากินน้ำตี คนกองแมวใช้หลายบ่บัด เดี๋ยวแมวใช้อีพามาเบิ่งลูกชายลูกสาวแมวใช้เนาะ พูนลูกสาวแมวใช้ พูนเรื่องไหนพูน แม่ ลูกสาวแมวใช้ได้สิเว้าสู่ฟัง ตัดตำอีตำก้อนนั่นซื้อพอมันกับซื้อแม่มันมาบัดทีนี้ มันแม่มันมีลูกเนาะมีมีอีตัวนั้น บัดทีนี้นี่ออกลูกได้สามมือแม่มันตาย แม่มันตายบัดทีนี้ย่านมันตายน้ำนะแมวชัยก็เลยเอาเขาไปเลี้ยงอยู่ในโรงงาน ไปเอานมเอาหยังให้มันกินเมื่อใดก็เอานมใส่ขวดให้เด็กน้อยดูดดูดนมนะ เอานมใส่ขวดให้มันดูดกิน น้ำกับมันก็ได้ดูดกิน เลี้ยงจะว่า ใหญ่ ใหญ่ไม่แล้วบัดนี้ยามแมวชัยซ่อมเคียงมันก็สินำก้นแมวชัยไป ยามซ่อมเคียงเฮ็ดสายฟอกสายไฟก็ ไปนั่งอยู่ทางข้างย่านไฟช็อตมันพร้อมกัน บัดที่นี่ ยามหมู่โทรศัพท์มาหายามลูกค้าโทรศัพท์มาหานะ บัดที่นี่มันนั่งอยู่ข้างๆมาสี่ห้องแม่ แม่ เขาเขาเลยถามแมวใช้เอามึงเลี้ยงเด็กน้อยติว่าซั่น <laughs> มึงเลี้ยงลูกน้อยติแมวใช้ว่าซั่นบ่แพ้ <laughs> นี่ละตัวนี้ละที่มาของเงินว่าแมวใช้เลี้ยงเด็กน้อย ตัวนี้ละ เนี่ยวันนี้มันใหญ่เดี๋ยวก็เลยออกมาไว้น้ำพอมันเนี่ย แต่มันอยู่นี่ มันจะอยู่นำคนอยู่ทางในพุ่นบ่ได้เพราะว่ามันกวนมันกวนคนหลายมันไปมั่วซั่วมันยันไฟสอดมัน ไปเบิ่งเขา เอาหน่อไม้ต่อ แล้วอยู่พาเลาะไปทางพุ่นดิ ตรงใดอยู่ทางพี่ อยู่ทางพี่ก็มี หมู เมื่อกี้เราเลี้ยงแพะ แล้วก็เลี้ยงหมูอยู่นี่สองตัว อยู่นี่หมูใหญ่ละสองตัวโอ้คือหิวเลยอุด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  อยู่นี่อีกสองตัว อยู่พี่อีก อยู่พี่อีกเป็นหมูน้อยเป็นหมูป่าอันนั้นอันนั้นเมื่อนี้มันหมูกี้คือไดบุ มันตัวสีดำๆอันนี้เป็นหมูป่าโอ้น พอว่าอยู่ข้างในคุณ อยู่ในกล่องคืออีเหลียวบ่เห็นดอกแต่แมวใช่อยู่นี่ก็เห็นพร้อมกันนะ อยู่หันสี่ห้าตัว หมูป่า อันนี้เป็นของหมูป่าเนาะ นี่สำหรับกล้วยมื้อนี้นั่นเป็นกล้วยตานีในนะ กินบ่ได้ดอกคนกินบ่ได้มันเป็นอย่างปกติมันในมันหลาย <laughs> ในหลายกว่านวล <laughs> ในหลายกว่านวลลูกพี่แล้วปลูกไว้ยามมันสุกนะเขาเจ้าก็สิเอาไปตากแดด เอาไปตีเฮ็ดแปะๆจังซี่ล่ะแล้วเขาเจ้าก็สิเอาตากแดดไป ตากแดดให้มันแห้ง บัดนี้แห้งแล้วเขาเจ้าก็สิเอามาดองเหล้า ซุมไต้หวันมักกินจังซี่ล่ะ ดองเหล้าเขาว่าบำรุงร่างกายว่าซั่น บ้านเฮาก็ เฮ็ดลองเบิ่งนะมันบำรุงจั่งใดร่างกาย ก็คือเห็นแต่คนผู้ใดก็โซะๆทั้งนั้น <laughs> บำรุงแนวใด แล้วบัดทีนี้ต้นมันเนี่ย ต้นมันที่ ที่เขาเอาหน่วยมันแล้วเนาะเขาก็หยิบตัดมาไว้จังซี่ ตัดมาไว้จังซี่แล้วเขาเจ้าก็สิเอาไปเข้าเคียงปั้น เด็กน้อยสองอ้ายเนี่ยนะเฮ็ด เอาไปเข้าเคียงปั้นปั้นแล้วก็เอามาผสมกับห้ำนี่ห้ำอยู่นี่ ผสมกับห้ำแล้วก็ไปเกียร์หั่น ไปเกียร์หมู เตาบ่เกียร์แพะได้แพะมันบ่กิน แพะมันกินใน ซุ้มใบไม้ใบบักมี่ใบนั่นใบนั่นใบกล้วย แพะนั่นเอาใบกล้วยให้มันกินรส ตัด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 แล้วก็เอาห่อใบกล้วยไปให้ แพะกินแล้วก็เอาต้นมันมา ถิ่มไว้จังซี่ แล้วก็เอาไป บด ฟ้าไก่ตอดกิน อยู่นี่เลี้ยง เลี้ยงหลายเลี้ยงไก่เลี้ยงนั่นหลายอันนี้บ่อน้ำ บ่แม่นเอาเลี้ยงปลาได้เนี่ยมองเอาไว้ห้านั่นมาลอยน้ำเหรียญ โอ้นอนนี่บักยาวเลยว่ะเขาอยู่ปล่อยไว้เห็ดพันธุ์มันเด้ลูกพี่ที่ปล่อยไว้เห็ดพันธุ์มันเด้ ทั้งหลังพุ่นมีอีกนะทั้งหลังพุ่น ข้ามกำแพงนี่ไปเนี่ยเป็นทีของเราอีกพูนไปฮอดพุ่นละป้ายไงพุ่นละ เป็นอีกที่หนึ่งมุก ทั้งนั้นกัน เรากำลังปลูก เรากำลังปลูกไม้บ่ทันได้เป็นนอปานใด อยู่นี่เป็นนอแล้ว เอา มื้อนี้เบิ่งกันซ้ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวแมวชัยสิขึ้นไปไปแต่งตัวไป ลงมาทำงานต่อ งานแมวชัยยังขาดหลาย ถึงเงินเบิ่งคนงาน ถึง ปรับเคียง ถึงซ่อมเคียงในโรงงานเคียงใดมันบ่ดีก็เอาออกมาซ่อมใหม่หมดเนาะ แม่เวียกแมวชัยก็หลายอยู่ บ่แม่นบ่หลาย เอาแมวชัยขออนุญาต ปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เออ ขอฝากนะแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แมวชัยเด้อ เอ่อ ทาง Facebook ก็มีเนาะแมวชัยก็จะลงทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube แมวชัยก็จะลงคือกัน YouTube แมวชัยนั่น มันนั่น เขียนว่าแมวชัยไทยภูธร ก็สิหายากได้จักหน่อยผู้หาบ่ได้ก็หาบ่เป็นก็สิหาบ่พ้อเนาะแมวชัยก็สิได้เปลี่ยนชื่อใหม่อยู่แต่ว่าหั้งบ่ทันรู้จักว่าสิเปลี่ยนชื่อใด เอาผู้ใดอยากได้ชื่อใดก็ให้แมวชัยเปลี่ยนนั่น อ่า YouTube ชื่อว่าจังใดก็บอกแมวชัยหน่อยนะมันสิได้หาง่ายนะช่วยๆกันไปเอาสำหรับคลิปนี้แมวชัยปิดไว้ก่อนโอเคบ๊ายบาย